โอเคครับผมวันนี้ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเดิมนะครับโยนะครับผม วันนี้ก็ ฝึกท่าชื่อท่าผมไม่รู้นะครับผมแต่ ผมขอเรียกมันว่า ฟิกแฟก หกสูงแล้วกันนะครับ ปกติคนทั่วไปจะทำหกสูงเพื่อที่จะ เอาเตะขาขึ้นธรรมดาแต่อันนี้เราไปด้านหลังนะครับเพื่อที่จะให้มันค้างนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า ผมฝึกเป็นยังไงบ้างนะครับมันยากมันง่ายยังไงนะครับเผื่อ มีคนอยากทำตามนะครับก็เผื่อจะเป็นแนวทางการไปฝึกนะครับนี่นะครับ เราไปดูกันเลยนะครับนี่ก็ ที่เห็นแรกๆนะครับก็ฝึกนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หลังๆมาเริ่มค้างได้นะครับเริ่มรู้จังหวะ ก็คือ ผมขอแนะนำนะครับถ้าใครอยากทำก็คือเราส่งแรงให้น้อยนะครับผม อ่านี่นะครับ เจ็บข้อมือนะครับเจ็บข้อมือ ระวังข้อมือกันด้วยนะครับเผื่อคนไหนที่ไปฝึกท่านี้กันนะครับไม่ยากนะครับท่านี้นะครับ ขอแค่รู้จังหวะรู้มุมมันนี่นะครับผมก็ไปเอาเชือกมา พันมือไว้นะครับเมื่อกี้เจ็บข้อมือนี่ก็ มันก็มีจังหวะที่ได้และไม่ได้นะครับก็ยังไม่ค่อยรู้จังหวะ อะไรของมันมากนะครับ นี่ อ่า ทำไปเรื่อยๆครับ สำหรับใครที่อยากฝึกก็ลองฝึกกันได้นะครับ ก็ได้ไม่ได้ก็แนะนำกันด้วยคอมเมนต์กันด้วยนี่นะครับ กำลังแขนเริ่มหมดนะครับแล้วก็เจ็บ นี่นะครับ ครั้งนี้ดีใจมากเลยนะครับผม นี่ อ่าเห็นไหมครับนี่ดีใจมากครับ อ่าใกล้แล้วนะครับเริ่มอยู่กลางอากาศได้นานขึ้นนะครับ อันนี้วันถัดมานะครับก็มาฝึกนะครับผมใช้เวลาประมาณสามวันนะครับท่านี้ สาม สามถึงสี่วันนะครับก็ฝึกประมาณนี้นะครับ อ่า นี่ครับครั้งที่อยู่ได้นานที่สุดนะครับเริ่มจับจังหวะได้ก็ครั้งนี้นะครับครั้งที่ผมเริ่มจับจังหวะของมันได้นะครับ นี่ครับผม เป็นจังหวะที่ผมอยู่ได้นานที่สุดและผมดีใจมากนะครับนี่ดูภาพช้ากันสักหน่อยนะครับ นี่ โอ้โหผมโคตรดีใจเลยว่ะทุกคน ดูท่าดีดีใจแค่ไหน อ่านี่ก็ทำได้แล้วนะครับผมก็ฝึก ตอนเช้าของวันนี้นะครับแล้วก็ ก็สรุปก็ได้แล้วนะครับผม นี่ก็ได้แล้วนะครับก็สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับ